สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Hippo Horo พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวง Tarot Daily Random กันนะคะ เป็นดวงรายวันดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ไม่ได้จำกัดช่วงเวลานะคะ มีผลภายใน 1 วันนับตั้งแต่วันที่คุณมาดูคลิป และเป็นการอ่านไพ่นะคะ แบบไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวของคุณในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้กันบ้างนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณณวันนี้นะคะ การรอคอยของคุณนะคะ คุณมีการรอคอย อาจจะรอคอยในเรื่องของการงานนะคะ หรือรอคอยที่จะ ได้เจอกับคนที่คุณรักนะคะ มันเหมือนกับ มันมี การรอคอยในสิ่งที่คุณได้ลงมือ ลงแรงทำไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งผลตอบแทนในเรื่องของการ งานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จหรือการเงินก็ได้นะคะ มันจะมีการรอคอยกันเกิดขึ้นเนาะ นะคะ แล้วเราก็จะมาดูอุปสรรคนะคะ ที่จะเข้ามาในวันนี้หรือมีผลต่อสถานการณ์ในวันนี้นะคะ อุปสรรคในวันนี้นะคะ Ace of Cups นะคะ 8 ถ้วยเนาะ อุปสรรคในวันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกในที่นี้อาจจะเป็นความรู้สึกท้อหรือแม้กระทั่งเป็นความกดดันภายในใจของคุณเนาะ มันจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือแบบความเศร้าความเสียใจของคุณเนาะในการที่ คุณอาจจะต้องรอคอยอะไรนานๆนะคะ มันจะมี เป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่เศร้าเสียใจ การรอคอยความหวังอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะคำแนะนำสำหรับคุณในวันนี้กันบ้างนะคะ โอเค เดทนะคะ คำแนะนำสำหรับคุณวันนี้เนี่ย แม่หมอฮิมมองว่า ไพ่นะคะ อยากจะให้คุณอะ เหมือนกับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ พลิกวิกฤตการรอคอยเนี่ย อาจจะทำ เขาเรียกนะคะ เหมือนกับทำงานอย่างอื่นรอหรือทำ เขาเรียกนะคะ เหมือนถ้าเกิดคุณรอคอยในเรื่องของการงานเนาะ คุณอาจจะทำอย่างอื่นเพื่อฆ่าเวลานะคะ เหมือนหรือหาอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ เพื่อให้คุณน่ะ ได้มาซึ่งความสำเร็จให้เร็วขึ้น หรือไปศึกษาเรื่องอื่นๆที่คุณสนใจอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะ เหมือน หา อะไรทำระหว่างที่คุณรอเนี่ย เพื่อไม่ให้คุณรู้สึกเบื่อ หรือรู้สึกท้อใจในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยนะคะ หรืออาจจะหางานเสริมหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทำในช่วงนี้เนาะ มันเหมือนพลิกวิกฤต พลิกการรอคอย พลิกวิกฤตที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ให้เป็นโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างโอกาสใหม่ๆ ในสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาที่อยากจะสร้างมานานก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ในอนาคตกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ออกมา2ใบนะคะFour of Cups นะคะ 4ถ้วย แล้วก็อีกใบหนึ่งเนาะ เป็น Ace of Pentacles นะคะ ก็คือผลลัพธ์ในอนาคตนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย มันกำลังจะมาถึงนะคะ อยากที่จะให้คุณนะอย่าเบื่อหน่ายกับมันซะก่อนเนาะ หรือแม้กระทั่งงานเสริมที่คุณกำลังคิดที่จะทำ คิดที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ย มันก็จะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนที่มันอาจจะ เป็นสิ่งที่คุณน่ะไม่คาดหวังเนาะ คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเกิดคุณได้ทำงานเสริมหรือใช้เวลาในช่วงนี้ที่คุณรอคอยในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย นะคะ คุณจะมีแบบ มีโชคทางด้านการเงินเนาะ แล้วก็อย่าเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เข้ามานะคะ เพราะทุกๆอย่างเนี่ยมันอาจจะเข้ามามีด้วยเหตุและผลนะคะ หรือบางทีในเหตุการณ์ที่คุณรอคอยอยู่ณตอนนี้เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกแบบทำไมฉันจะต้องรอ ทำไมจะต้องรอนานขนาดนี้อะค่ะ มันอาจจะมีเหตุและผลเนาะ อาจจะฝึกความอดทนในการรอของคุณนะคะ ในการรอจังหวะชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ มันเหมือนกับอาจจะขัดเกลานะคะ ให้คุณน่ะ เป็น คนในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเนาะ หรือฝึก ความอดทนของเราบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ จบคำทำนายสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ